กาแฟคนเบิกทางครับวันนี้ เช้านี้ ไม่มีอะไรจะ มาคุยเนาะ เราก็เลย อยากจะคุยแหละ ว่าชีวิตเราเนี่ย หนึ่งวันเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเราทำอะไรบ้างคนที่อยู่ เมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่เนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะเร่งรีบกับการแข่งขันของ ผู้คนมากมายครับที่เข้าสู่การแข่งขันในโลก ที่เราเรียกว่าโลกทุนนิยม แต่ในโลกของชาวนาหรือว่าในโลกของการเกษตรครับก็มีการแข่งขันเหมือนกันว่า เราจะแข่งขันกันยังไง ให้ได้ชัยชนะ ชัยชนะนั้นก็หมายความว่า เราจะถึงจุดหมายปลายทางก็คือได้พักผ่อนไหม กับชีวิต จุดหมายปลายทาง ของเราในชีวิตของชาวนาครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชาวนาเนี่ยถามว่าได้หยุดได้พักไหมเขาก็ได้พักครับ ก็เหมือนนกตัวหนึ่งครับตื่นเช้ามา ก็ออกหากิน ก็เหมือนไก่ครับตื่นเช้ามาก็ออกไปคุ้ยเขี่ยแต่ต่างจากวัวควายนิดนึงครับถ้าวัวควายปล่อยมันออกไปเนี่ยมันก็จะ เข้าสู่ระบบการหากินเองก็ไม่ต้อง เอาหญ้าเอาเฟืองเอาอะไรเนี่ยไปให้มัน ก็คือง่ายๆวิถีชีวิตของสัตว์แต่ละคนเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้ อย่างเช่นมนุษย์เราครับบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเราต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าผู้นำจริงๆแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเป็นผู้นำของเราเองได้ครับหาวิถีทางของเราเพื่อจะอยู่รอดได้ วันนี้ไม่อยากพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวหาว่าเข้าข่ายเรื่องการเมืองครับ แต่การเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองครับส่วนในเรื่องของเราวันนี้ ก็จะมาในเรื่องของ การชงกาแฟดื่มครับวันนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตชงกาแฟดื่มก่อนเด้อกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายถามว่าเรียบง่ายไหมสำหรับผมนี่ก็ถือว่าเรียบง่ายครับสำหรับเพื่อนที่อยากได้กาแฟคนเบิกทางครับเพื่อเป็นการสนับสนุนการเดินทางของผมเนี่ยก็ยินดีนะครับที่จะส่งให้กับกาแฟคนเบิกทางนี่คือกาแฟคนเบิกทางที่ จะทำการปรุงให้ชิมเช้าๆครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนาที่อยู่ท่ามกลาง กระแส ของสังคมที่กำลังเปลี่ยนไปครับแต่ชีวิตเราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนั้นก็อยู่ที่ตัวเราครับ กินมากาแฟพยาบาล
มากินกิน
มาสิส่งให้กิน แต่งมานั่งเอาเด้อ ไปย่างไปรถ
เอามา
จากนี้ครับเดี๋ยวเราจะชงกาแฟ ให้ตะวันชิมก่อน เพราะว่ารสชาติกาแฟ ของคนเบิกทางเนี่ยปั๊บนี่
โอ้อันเขาไปเอามาอันนั้น
ฮะ
เขาเอามาปอกเปลือกมันออกเขาเอาแต่จังสั้นแม่นมาไว้
เมนกาแฟเนี่ยเอาแค่ซ้ำนี่แหละ อันนี้
แบบง่ายนอนแบบมันเป็นมีเป็นเห็นไหมน้อย นี่คือแบบง่ายของเขาเลย
จากนั้น ก็นำซองนี้ มันกินยากกาแฟผู้ดีดอกนี่
แม่นแล้ว
ฮะ คุณหวยมันวะ
มัน ซ่าสำเร็จเนี่ยคุณบ่ใจเย็นจริง
คนใจฮ้อนนี่บ่ได้เด้
บ่ได้พอดี
บ่ได้นั่งคุยกันเนาะ
ได้ กินแบบ นี่ก็แค่นั่งเล่นเด้
เอา คือ
นั่งเล่นหลายคนเด้
เศร้าไห้เศร้าหน้ากินบ่ได้มานี่
ได้จะว่ามันสะ
มันเองซ่า ซ่านี่บ่มัก
มักมันก็บ่คือบ่มักหั่นแหล้ว
เด้อ
<laughs> กันผู้เฮาเฮ็ดเวียกว่ามันซ่า
ช่วยสิได้กินช่วยสิได้นั่นเนาะ
นั่น
จำไว้เลยนะครับว่าวิถีชีวิตชาวนาเนี่ยกาแฟอย่างเงี้ยอย่ามาสะทกสะท้านเขาเพราะว่า วิถีชีวิตชาวนาเนี่ย มันเคลื่อนไหวตามดวงอาทิตย์ครับพอดวงอาทิตย์ขึ้นไปร้อนๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่อยากอยู่ละ อยากทำงานให้มันเสร็จเร็วๆแล้วก็ได้พักผ่อนเร็วๆอันนี้แหละคือวิถีชีวิตชาวนาของบ้านเรา แต่นี่
มันก็ดีอยู่ดีไปคนละแนว ดีพวกเขา
พวกคนเมือง
บ่มักเฮ็ดเวียก
หอมเมืองโอดมเมือง
มันบ่มา มาพวกเขาเจ้าบ่มาเฮ็ดเวียกพวกมีเงินเดือนนี่
อ๋อบ่มีเงินเดือนบ่
บ่มีอยู่มันก็บ่คือเขา หมู่เฮามันสิไปเฮ็ดซ่าเนี่ยมันบ่ได้กินติล่ะ
ของเฮานี่คล้ายๆคือจังนกจังไก่แหละที่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินฟ้าวแล้วบ่
ฟ้าวแล้ว โอ้
นี่
สัมผัส
เบิ่งฝาหม้อเล่าครับปั๊บนี่
<laughs> ฟ้าหมอเรา ฟ้าหมอพอหน้าอันนี้สิ
ครับ นี่แหละครับวันๆก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับถ้ามาเนี่ยก็มานั่งคุยกับพ่อตา พอน้ำเดือดครับก็ชงกาแฟ เว้าเล่าซะเนาะ นี่ชง กินยากเจ้าได้สีมาเรากินยากกันวะ
น่า 500
เออ หรือบ่มัก
ย่อยมันกินแต่
<laughs>
ได้พอกินเลย
เออ
กูจังหายอันเดียวกูเจาะ
เออ
อันต้นซ้อนนี่
เออ
ให้มันห่างจังหน่อยกันนะ
เออ
ว่าใจก็จะกินอยู่แต่ว่ามันเห็นมันสีแนวเห็นที่ลง
เออ
โอ้ย
ต้มเอาก็ได้
ต้มแล้วเอาผ้า ขาวเขามีหยังนี่
อืม นี่ใช่หม้อ
เอาลงตั้งไว้ทั้งหันแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็แห้งอยู่
อืม
เอาเดี๋ยวเอาตัวนั้นไปกินเลยบาดนี้
อืม
เพราะว่าตั้ง500กูไล่พุ่นเด้เอาเว้ยตัวนั้น เขาพวกผู้แทนเขาอันนี้ ราคากัน ของเขาหั่นล่ะ
ผู้แทนลาวเนาะ
เขาว่าสิเอางบไปว่างเฮ็ดอีหยังเลย เบิ่งก่อนทั้งโน่นนั่นจังเฮ็ด
อืม
เอาละเอาละอุ้ย
ระวังมันลวกแขวเด้อ มีอยู่บ่แขวน่ะ อ๋อแขวหมดแล้วลืมไป
นี่ละ ไหน วานเขาแล้วเบิดเลยบาดนี้ เอาไปเข้าสอบไปไหนเด้อ ไอ้
หือ ขมอยู่บ่เดิน
ผมก็คันเป็นผู้มา ก็ว่าพอดีคันกินสิ้นมัน นี่ก็ควรจะกินเนาะ
กำลังกินมาบ่นี่
ผมบ่ควรจะสิกินเท่เดียวนี่ละนี่
บ่เทื่อแรกเนาะกินกาแฟสดคนเบิกทางนี่
ว่าผม
อืม
ลูกปลาเสื่อนพะวอโลดแล้วคั่นเนี่ย
ว่าบ่
บ่ว่าดอกกูสิหายไปกินน้ำพุ่นเดี๋ยวนี้
ปลาสิให้ไปกินน้ำครับ
มันกินบ่เบิดเด้
เนี่ย
<laughs> หายใจก็ทิ้งแหงเอานี่ บ่มีผู้ตกไหน
และวันนี้ก่อนกลับย้ายถิ่นฐานครับก็คือไม่ได้ย้ายถิ่นฐานทำกินนะครับแต่ย้ายถิ่นฐานเพื่อที่จะแปรสภาพของตัวเองให้ไปอยู่อีกที่หนึ่งครับวันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมที่นาแปลงนาก่อนได้ว่าที่นาแปลงนาเป็นยังไง อันนี้ พ่อใหญ่หวานเขาจะไปเก็บ <coughs> เอียงก่อน
ผักติ้วติ้ว
ไปเก็บผักติ้วครับ ผักติ้วเอาไปแกงใส่อะไรนั่นเหรอ เจ็บไปฝาก ดองว่าสั้นว่า นั่น ปั๊บ ปั๊บปั๊บ สิผ้าเรามาอยู่ ติ้วเนี่ยถ้ากินสดๆเนี่ยก็กินได้เลยเด้อ มันเป็นยา
ยาโรคอิหยังแหละเขาเจ้า
การที่จะทำโคกหนองนามีอะไรบ้างล่ะครับ มีป่ามีนา แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ มีป่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เผาถ่านของเราเอง นี่แหละที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าใครสามารถที่จะทำได้ครบวงจรแบบนี้ได้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยสามารถที่อยู่ในสังคมใหม่นี้ได้ครับ เพราะว่าสังคมใหม่เนี่ยเป็นสังคมที่ต้องใช้เงินครับ แต่คุณมาอยู่นี่ไม่ต้องใช้เงินครับ บ่มีคนมาสืบต่อเล่าครับเล่าก็เลยงอบงอบเงียบเงียบนี่แหละเพราะว่าเราก็มัวแต่ออกไปค้นหาความจริงของชีวิตอยู่ เดี๋ยวเราก็กลับมาครับ อีกไม่นานหรอก ทำไว้เตรียมไว้ครับ มีโคกมีหนองมีนามีเตาเผาถ่าน แล้วก็มีที่อยู่ที่กิน ของเราให้ครบถ้วนครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ครับ ก็นี่พาเก็บผักติ้วครับ
งามๆมา
โอ้
งามครับ
บอกว่า อย่าอิจฉาในสิ่งที่เป็นไปอย่างนี้ครับ กว่าที่จะเป็นไปอย่างนี้ได้นี่ก็ใช้เวลา หลายปีครับ กว่าจะปรับปรุงสภาพให้เป็นอย่างนี้ได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ไฟฟ้าก็ไม่มีน้ำประปาก็ไม่มี เราก็สร้างขึ้นมาเองทั้งหมดครับ น้ำประปาเราก็เจาะทำน้ำประปาเอง ส่วนป่าเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่เลย <coughs> นี่ เอาบ้านมาตั้งอยู่ในกลางป่าครับ บ้านเรานี่อยู่กลางป่าจริง ๆ เด้อ ก็อย่างที่เห็นแหละ ป่าที่เราปลูกเองทำเองครับ อย่างเก็บสบายเลยวะ
จะสบาย บ่ให้มันสูงได้เว้ย เอาซำเพียงเอิก นี่ละ มันสูงได้ก็ ตอนออกนะ
ผักติ้วเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ปั๊บ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักผักติ้วก็สังเกตที่ต้นมันกันแล้วกันครับ ต้นมันแล้วจะมีลักษณะเป็น น้ำหนามอย่างนี้ครับ นี่เป็นน้ำหนามอย่างนี้เด้อ นี่คือต้นผักติ้ว สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องวิจารณ์ครับ บอกคนรุ่นใหม่ที่เขาไม่รู้ว่าต้นผักติ้วเป็นยังไง อันนี้แหละคือผักติ้ว
มาเอาม้วนนี่ออกจากมัน
โอ้บักม่วง <coughs> บักม่วงเนี่ย
ให้มันใหญ่ ม้วนนี่หนำมันเดียวนี่
โอ้
คือม้วนนี่ออก
<laughs> เวลาเขาจะตัดต้นไหนนี่ต้องมีการขออนุญาตกันด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมีโกรธกันด้วย จะตัดต้นไหนอย่าตัดอะไร จะปลูกต้นไหนก็บอกกันอย่างเงี้ย อันนี้คือป่า ที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ ก็ ส่วน สวนพริกของยายไพ แกก็ปลูกพริกอยู่ในป่าของตัวเองนี่แหละ นี่ ต้องลดเองครับ เพราะว่า หงุดหงิดว่า ต้นพริกของกูเนี่ยทำไมมันเหี่ยวจังวะ ตอนนี้เรากำลังหงุดหงิดอยู่ไม่มีคนลดให้ <laughs> อันนี้คือปลูกพริกในป่าเด้อ นี่อันนี้เขาเรียกว่าพริกเครือครับ อันนี้พริกเครือ ลักษณะกัดลงไปเนี่ยก็ถ้าเป็นตลาดเนี่ยพริกเครือเนี่ย ทุกวันนี้ราคาเนี่ยแพงมากเพราะว่ามันไปอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวครับพวกร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะเอาพริกเครือเนี่ยไปทำเป็น พริกแก้มที่จิ้มกับกะปิแล้วกัดกับอย่างนี้เลยอุ้ยไม่กล้ากัดหรอกมันเผ็ด ดอกไม้ก็บ่ให้ตัดครับ
นี่มันเป็นยาก็ได้
อิหยัง
เอาต้นหากมันกินแก้พวกท้องทายท้องหนังหนาเนี่ย
โอ้
โอ้ย ต้นนี้มันก็มีได้ที่ใครอ๋อ
มา กินข้าวบอกคนไรไอ้แมงวันก่อน แมงวันไปมันก็
บ่หิวปานใดเว้ย
นี่ละบรรยากาศการกินข้าวครับมื้อนี้สิ กินข้าว ก่อนสิเดินทางครับ ก็ บ่ได้เว้าเรื่องกินข้าวก่อนแต่เว้าเรื่องสวนไร่นาเราก่อนแล้วเราก็ กินข้าวครับแกงเห็ดนี่แหละ เห็ดมันบ่ทันออกเด้อเห็ด เอาเห็ดซื้อมาก่อนที เพิ่นเห็นผู้สาวดอกเพิ่นยังค่อยแวะซื้อโลดซื้อโลดว่าซั่นว่า เฮาก็ลงได้ ลงอัน ทุเรียน
ที่นาสมมติว่าเขาไปเที่ยวไปชมวิวเด่นว่าท่าน ขึ้นไปเบิ่ง ก้อนเพียงคอ ของทุเรียนก็ได้
อิ่มแล้วครับมากินหนึ่งเห็ดโอ้ยแซ่บอยู่มื้อเนี่ยไปเดี๋ยวเก็บของครับพร้อมออกเดินทาง เรียบร้อยครับ ย้ายถิ่นฐานแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นการย้ายไปอีกที่หนึ่งครับจากที่นาจะทำเป็นโคกหนองนาตอนนี้ก็รอให้เป็นโคกหนองนาก่อนส่วนรถดำนาครับ คันนี้ กับ ถาดปลูกข้าวเนี่ยก็เตรียมตัวครับที่จะย้ายไปอีกที่หนึ่งครับ เป็นที่ที่เป็นแปลงนาที่ผมจะทำเป็นแปลงนาสาธิตให้ชาวบ้านได้ดูครับว่าในการทำนาแบบนี้เนี่ยโดยใช้รถ ดำนา นี่ จะทำยังไงเดี๋ยวได้ดูกันครับวันนี้ขออนุญาตย้ายถิ่นฐานก่อนถิ่นฐานทำมาหากินเด้อแบบเกษตรแบบพอเพียงนี่แหละจะเพียงพอหรือพอเพียงมันก็ไม่แตกต่างกันครับไปเดินทางครับ ไปได้ไหมสวัสดี สวัสดีไปสวัสดี อ่ะ เอา เดินทางครับบัดนี้ สำหรับเสื้อคนเบิกทางนะครับเพื่อนๆที่อยากได้เสื้อคนเบิกทางเนี่ยก็ ยังมีอยู่เด้อ เป็นการสนับสนุนการเดินทางของผมครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์หรอกแต่ผมเนี่ยต้องใช้ อย่างนี้แหละครับกำไร5 บาท10 บาทเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางเด้อไปเดินทางสู่จุดหมายปลายทางต่อไปครับ